ขอบคุณสปอนเซอร์เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในตอนนี้ อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจกดที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ
สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 2 มิถุนายน 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งเชลซีครับเราดูข่าวเชลซีวันนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับวันนี้ เชลซีโผล่เต็งเหนือปารีสชิงตัวเตเรส โดยเชลซีกลายเป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวอเล็กเตเรสนะฮะแบ็กซ้ายบราซิลของปอร์โต้ทั้งที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าใกล้จะได้ย้ายไปร่วมทัพปารีสแซงต์แชร์แมง โดยทางตุโต้สปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานมาว่าเชลซีหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจเตเรส กลายเป็นทีมเต็งที่ได้ตัวแบ็กซ้ายบราซิลคนนี้ไปจากอ้อมอก FC ปอร์โต้นะฮะทีมดังของโปรตุเกสในช่วงตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยแบ็กซ้ายวัย 27 ปีคนนี้ตกเป็นเป้าหมายของสโมสรดังไปทั่วทั้งยุโรปและก็มีแนวโน้มสูงมากที่เปอร์โต้จะขายทำกำไรมหาศาลในช่วงซัมเมอร์นี้หลังย้ายมาจากกาลาตาซารายเมื่อปี 2016 นั่นเอง โดยก่อนหน้านี้เพิ่งมีข่าวมาว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนะฮะใกล้จะคว้าตัวเตเรสไปร่วมทีมในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้เต็มทีแล้วแต่สุดท้ายเรื่องก็เงียบหายไปและกลับมาเป็นเชลซีที่ถือไพ่เหนือกว่านั่นเอง สำหรับเตเลสคนนี้ย้ายมาจากเกมริโอนะฮะในลีกบราซิลมาอยู่กับกาลาตาซารายเมื่อปี 2014 จากนั้นก็ย้ายมาอยู่กับปอร์โต้ตั้งแต่ปี 2016 เป็นต้นมาโดยก่อนหน้านั้นถูกอินเตอร์มิลานนะผมยืมตัวมาเล่นในเซเรียอาฤดูกาล 2015-2016 แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จมากมายนักงานผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับผมว่าจะเป็นเช่นไรในอนาคต เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เชลซีเซ็นฟรีกองหลังดาวรุ่งบาร์เซโลนาโดยเชลซีให้ความสนใจคว้าตัวซาเวียเอ็มบายุมบ้านะฮะกองหลังดาวรุ่งของทางบาร์เซโลนาที่กำลังจะอำลาถิ่นคัมนูแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางเดลิสตาร์นะผมสื่อของอังกฤษรายงานมาว่าเชลซีจับตามองสถานการณ์ของเอ็มบูยาบ้าและก็หวังจะจับดาวรุ่งรายนี้เซ็นสัญญาแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะมีข่าวมาว่ามาอยู่ในแผนการนำทีมของทัพบราซ่าในซีซั่นหน้านั่นเอง โดยทางเอ็มบายูบ้าเนี่ยผมย้ายมาจากมาสทริกนะฮะในลีกรองของฮอลแลนด์มาอยู่กับบาร์เซโลนาเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วโดยมีชื่ออยู่ในทัพบาร์เซโลนาเบแต่ไม่ได้รับโอกาสลงสนาม จึงทำได้เพียงแค่การเล่นให้กับทีมบาร์เซโลนาคูเวลนิวอาหรือทีมเยาวชนชุดอายุไม่เกิน 19 ปี ซึ่งปัจจุบันเอ็มบูยัมบ้าคนนี้อายุ 18 ปีนะฮะที่เป็นลูกครึ่งครองโกนะครับผมและก็แม่เป็นดัชนอกจากเชลซีแล้วยังได้รับความสนใจจากเรอัล มาดริดคู่ปรับร่วมลาลิก้าอีกต่างหากโอ้โหนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะเชลซีก็สนใจจะเซ็นฟรีเอ็มบายูบ้าคนนี้นะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปในอนาคตก็แล้วกันครับเราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ หมดหน้าตักเลยจูเวนตุสพร้อมยื่น3แข้งแลกสตาร์ chelsea โดยมีรายงานมาว่าสโมสรจูเวนตุสทีมดังของศึกกัลโช่เซลาตรีพร้อมจะยื่นข้อเสนอสุดงดงามด้วยการแนบ3นักเตะให้กับทีม chelsea ทีมใหญ่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะพิจารณาแลกเปลี่ยนการดึงตัวจอร์จินโญ่กองกลางทีมชาติอิตาลีไปร่วมทัพ โดยทางสปอร์ตได้ผมระบุว่าจูเว่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้มิดฟิลด์วัย 28 ปีคนนี้ได้กลับมาร่วมงานกับมาริซิโอ ซารีอีกครั้งเป็นครั้งที่ 3 หลังจากที่ทั้งคู่เคยร่วมงานกันมาแล้วทั้งที่นาโปลีและก็ chelsea โดยทีมม้าลายเตรียมแนบ 3 ดาวเตะเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนการย้ายทีมของจอร์จินโญ่โดยมีรายชื่อของมิราเลม เปียนิสและก็ดักลาส คอสตาเป็น 2 ใน 3 ผู้เล่นที่มีสิทธิ์จะถูกแนบไปกับดีลนี้ อย่างไรก็ตามนะผมดูเหมือนว่ากองกลางทีมชาติบอสเนียจะต้องย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลน่ามากกว่าซึ่งทั้งคู่ก็มีข่าวกันมาก่อนในหน้านี้ดังนั้นทำให้เหลือเพียงแค่อดีตสตาร์บาเยิร์นมิวนิกนะฮะรวมทั้งผู้เล่นอีก2คนที่อยู่ในข้อเสนอในการขอซื้อจอร์จินโญ่ต่อไป โดยเมื่อสัปดาห์ก่อนชูอัลซันโตสนะผมเอเจนต์ของดาวเตะทีมอาซูรีได้พูดถึงความเป็นไปได้ในการย้ายไปเล่นให้กับตูรินและได้ยกย่องจูเวนตุสมาว่าเป็นหนึ่งในสโมสรระดับท็อปของโลกฟุตบอลอีกต่างหากเป็นว่านะผมจูเวนตุสนะฮะจะยื่น3แข้งเพื่อแลกกับทางจอร์จินโญ่คนเดียวนะผมโอ้โหงานนี้ chelsea แบบจะบอกว่าคุ้มสุดๆเลยนะฮะ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ใครเอาดีแลมพาร์ดยืนยันมีแข้งใหม่เข้าถ้ำสิงห์บลูซีซั่นหน้าอย่างแน่นอนอยู่แล้ว โดยแฟน chelsea นะผมจับตาดูให้ดีนะฮะเมื่อผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดประกาศเตรียมดึงผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพอย่างแน่นอนอยู่แล้วหลังจากก่อนหน้านี้โดนแบนจนแทบไม่ได้ซื้อนักเตะเลย โดยผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดกุนซือ chelsea ยืนยันมาว่าต้องการจะดึงผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทีมสิงห์ต้นสงคราม chelsea ถูกแบนห้ามซื้อขายนักเตะเนื่องจากทำผิดกฎเกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะเยาวชนก่อนที่ chelsea จะยื่นอุทธรณ์และก็เพิ่งพ้นโทษแบนดังกล่าวเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานี้เอง ถึงทั้งนี้จากการโดนแบนในตลาดซื้อขายนะฮะทำให้แลมพาร์ดจำเป็นต้องใช้ผู้เล่นดาวรุ่งคนใหม่ในทีมซึ่งผลงานก็ออกมาเป็นที่น่าพอใจนะอย่างไรก็ตามบอสใหญ่ chelsea มองว่าหากได้ผู้เล่นเข้ามาเสริมอีกสัก 2-3 คนก็จะยิ่งทำให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นไปอีก โดยเขาได้บอกว่าผมรู้สึกตื่นเต้นกับขุมกำลังที่เรามีอยู่นะด้วยบรรดานักเตะดาวรุ่งหลายต่อหลายคนและถ้าเราสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งได้อีกสัก 2-3 จุดผมก็คิดว่าเรายังจำเป็นอยู่นะ เราไม่ได้ดึงใครเข้ามาเพิ่มเลยในเดือนมกราคมนี้มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมกับเราสักเท่าไหร่ และเมื่อซัมเมอร์ปีที่ผ่านมาเราไม่สามารถดึงนักเตะมาร่วมทีมได้นั่นเอง สำหรับฤดูกาลหน้านั้นเชลซีมีสตาร์เตรียมเข้ามาเสริมทัพแน่นอนอยู่แล้วหนึ่งรายก็คือฮาคิมซีเยกกองกลางดาวโรจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมซึ่งสัญญาล่วงหน้ากันไปแล้วขณะเดียวกันกับทีมสิงห์บลูก็ตกเป็นข่าวให้ความสนใจฟิลิเป้คูตินโญและจิโมแวนเนอร์ส่วนผู้เล่นที่คาดว่าจะโบกมือลาทีมจอมเก๋าอย่างวินเรียนและก็เปโดโรดริเกสนั่นเอง เป็นว่างานนี้ผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดนะผมก็คิดว่าแน่นอนนะฮะเอาสตาร์เข้ามาเสริมทัพแน่นอนในช่วงฤดูกาลนี้ต้องรอดูต่อไปว่าจะเป็นใครกันแน่นะครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ บางกอกเมมโมรี่รู้หรือไม่เชลซีเคยเยือนประเทศไทยทั้งหมดกี่ครั้ง โดยช่วงเวลานี้เมื่อ 5 ปีก่อนนะผมสโมสรฟุตบอลเชลซีขนผู้เล่นทีมชุดใหญ่เดินทางมายังประเทศไทยนะฮะเพื่อลงเตะเกมกระชับมิตรกับทีมไทยแลนด์ออลสตาร์ที่ราชมังคลากีฬาสถานนับเป็นการเยือนไทยหนล่าสุดของทัพสิงห์สงครามเชลซีเลยก็ว่าได้ แต่คุณทราบหรือไม่ว่าก่อนที่เชลซียุคโชเซ่ มูรินโญ่จะลงทำการแข่งขันดังกล่าวกับทีมรวมนักเตะไทยนั้นพลพรรคสิงห์บลูเคยเดินทางไปยังดินแดนด้ามขวานทองแห่งนี้มาแล้วกี่ครั้งรวมย้อนความทรงจำนี้กันได้เลยครับ เริ่มจากปี 1997 1 วันจากที่เดอะบลูนะผมเอาชนะมิดเดิลสโบรได้ด้วยสกอร์ 2-0 และคว้าแชมป์ FA คัพมาครองได้สำเร็จ ทีมของรุดกิริสก็ได้บินมายังประเทศฝั่งตะวันออกไกลมาเพื่อทัวร์เป็นระยะเวลานานกว่าสัปดาห์ โดยไปเยือนทั้งหมด 3 ประเทศด้วยกัน สิงห์บลูเริ่มต้นทัวร์เอเชียตะวันออกด้วยการเอาชนะฮ่องกงไป 3-0 ต่อมาด้วยการบุกถล่มไปบรูไนไป 6-0 และก่อนจะเดินทางมาที่กรุงเทพมหานครเพื่อพบกับทีมชาติไทย โดยการแข่งขันจัดขึ้นต่อหน้าแฟนๆราว 30,000 ที่สนามสุพัชลาไสยนะฮะ โดยเดอะบลูนั้นเกือบจะต้องเป็นฝ่ายไล่ตามก่อนนะฮะ เมื่อกิติศักดิ์เสนาเมือง อดีตกองหน้าซูเปอร์สตาร์เบอร์ 13 ได้โอกาสมงหวังจะทำประตู แต่เควินฮิชคอกนะฮะไอด่านเชลซียุคนั้นยังเซฟไว้ได้ เดอะบลูนั้นทำประตูโทในเกมที่ได้นะผมสำเร็จหลังเกมเริ่มมาเพียงแค่ 20 นาที โดยแนวรับของทีมไทยนะผมทำพลาดนะฮะ ได้ปล่อยให้เปเตสครูนะผมลากบอลเข้ากรอบแล้วก็ซัดเรียดเข้ามุมร่างไปตรงตาข่ายนะฮะ ต่อมาในปี 2011 นะผมทาง 14 ปีต่อมาเชลซีก็กลับมาเยือนไทยอีกครั้งในปี 2011 เป็นการแข่งขันนัดที่ 2 ของทัวร์นาเมนต์ซีซั่นในเอเชีย สิงห์สงครามเชลซีภายใต้การคุมทีมของอังเดรวิรัสโบอาสเริ่มต้นทัวร์เอเชียด้วยการชนะทีมรวมดาราแข้งมาเลเซียไปด้วยสกอร์ 1-0 และ 3 วันหลังจากนั้นเราก็ได้พบกับทีมไทยแลนด์ออลสตาร์ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ผลออกมาก็คือเชลซีชนะด้วยสกอร์ 4-0 แฟรงค์ลัมพาร์ดทำประตูขึ้นนำในทีมให้ได้ก่อนนาทีที่ 38 นะฮะ จากการยิงนอกกรอบบอลพุ่งผ่านตัวพัฒกรตั้งอนุรัตน์เสียบมุมร่างนะครับผมเข้าไปอย่างสวยงาม โดยเดอะบลูทำเพิ่มอีก 2 ประตูในช่วงเวลาเพียงแค่ 3 นาที หลังจากที่โจเซ่โบซิงวาโยนบอลจากด้านข้างเข้ามา พัฒนากรกับจังหวะพลาดฮะบอลหลุดมุดเข้าประตูไปประตูต่อมาเป็นจังหวะที่บรานิราฟ อีวานโนวิชนะฮะเดินขึ้นมาเล่นเกมรุกทางชิ่ง 1-2 กับจอส แบ็กเอ็นเครนก่อนทำประตูแบบโล่งๆไปได้ปิดท้ายกันด้วยมารูด้าที่ผมนำประตูได้อีกนาทีที่ 33 นะฮะจากจังหวะที่แอชลีย์โคจ่ายบอลมาให้เขาซัดเข้าไปเต็มๆต่อมาเป็นปี 2013 โชเซ่ มูรินโญ่กลับมาคุมทีม chelsea อีกครั้งในช่วงฤดูร้อนปี 2013 นะฮะและเกมแรกของเขาก็คือการมา pre-season ที่กรุงเทพมหานครเป็นการแข่งขันรายการชิงถ้วยรางวัลครบรอบ 80 ปีสิงห์คอร์ปอเรชั่นในวันที่ 7 กรกฎาคม ในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Here to Play Here to Stay เราสมาชิกในทีมได้มาฝึกซ้อมเป็นระยะเวลา 1 สัปดาห์นะฮะรวมถึงกิจกรรมเพื่อสังคมกับเราผู้สนับสนุนและแฟนบอลก่อนจะแข่งขันกับทีมสิงห์ออลสตาร์ที่มีเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนอดีตตำนานทีมชาติไทยคุมทีมแข่งขันกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเพื่อเป็นเครื่องยืนยันในโอกาสพิเศษนั้นเรานักเตะได้สวมชุดแข่งขันโดยมีชื่อและก็หมายเลขนักเตะเป็นแบบภาษาไทยอีกด้วยและ chelsea ก็ได้เจอกับเกมที่ยากนะฮะทีมตัวแทนไทยเล่นเกมรับกันได้อย่างรัดกุมเลยทีเดียวประตูเดียวของเกมนี้เกิดขึ้นนาทีที่ 34 เมื่อวอลเลสดาวรุ่งแซมบ้าของสิงห์บลูโดนบราซารัสคาอิมบี้แนวรุกของทีมสิงห์ออลสตาร์ตัดฟาวล์ในกรอบเขตโทษและเป็นโรเมลูลูกากูสังหารเข้าไปแบบไม่เหลือ และต่อมาถ้าผมปี 2015 นะฮะก็ The Special One พาสิงห์โตน้ำคราม chelsea นะครับเดินทางมาที่เกมกระชับมิตรพิเศษที่ประเทศไทยอีกครั้งโอ้โหเหมือนพี่แกชอบประเทศไทยนะฮะหลังจากที่เพิ่งพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกปี 2014-2015 มาครองได้หมาดๆแน่นอนว่าแมตช์นั้นพิเศษมากเลยนะ chelsea จัดโอกาสพิเศษให้แฟนสิงห์บลูสยามนะครับผมร่วมฉลองแชมป์ลีกสูงสุดกันอีกด้วยท่ามกลางแฟนบอลในราชมังคลากีฬาสถานกว่า 39,590 ราย chelsea ส่ง 11 ตัวจริงสลับระหว่างตัวจริงกับตัวสำรองนำโดยพอสเตอร์เช็คที่สวมปลอกแขนกัปตันทีมบราดิรัส อีวานโนวิชรวมถึงโดมินิก โซรังกี้ก่อนจะส่งนักเตะอย่างจอห์นเทอร์รี่ เอเดนอาซาและก็เดียโก้คอสตาลงเล่นในครึ่งหลังส่วนภาคทีม Thailand All Star ของกุนซือเกียรติศักดิ์เสนาเมืองมีดาวดังทีมชาติไทยอย่างธีรศิลป์แดงดาชัดชัยบุตรพรหมและสารวัตรเดชมิชเป็นตัวชูโรงนั่นเอง โอ้โหนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะไม่เข้าใจจริงๆว่าทางโชเซ่ มูรินโญ่นั้นชอบประเทศไทยจริงๆหรือเปล่านะครับผมเพราะพี่แกมาถึง3ปีซ้อนแบบนี้โอ้โห โยกมาคุมทีมไทยดีกว่านะครับผมคิดว่างานนี้มันอย่างแน่นอน และนี่ก็เป็นสรุปข่าว chelsea ประจำวันที่ 2 มิถุนายน 2563 โดยใช้บุพครั่ง chelsea ครับ